ครับ ก็สวัสดีพี่น้องนะครับ มื้อนี้นะครับ หนุ่มหน้ามนคนยโสนะครับ ช่องนักสู้ ป.6 sk นะครับ ก็พาพี่น้องมาปลูกหญ้าเนเปียร์นะครับ หลังจากที่เฮายกร่องไว้นะครับ ฝนกำลังรินมาเลยครับ ครับ วิดีโอนี้ก็ถ่ายทำนะครับ มื้อวันที่ 25 สิงหาคมนะครับ พ.ศ. 2566 นะครับ สำหรับการปลูกหญ้านะครับ ของผมนะครับ ก็จะปลูกเรียงลำนะครับ มีเรียงลำแล้วก็สับ สับเป็นท่อนนะครับ สำหรับการสับเป็นท่อนนี่ ก็ค่อนข้างจะเปลืองลำนะครับ ข้อเสียของมันก็คือมันเปลืองลำ ใช้ลำหลายนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตามที่ผมปลูกมานะครับ ถ้าดินแห้งนะครับ คือดินมีความชื้นบ่พอนี่ มันก็จะแห้งไวนะครับ ลำมันที่เราตัดนี่ เพราะว่าผมปลูกช่วงแรกๆ นะครับ ช่วงประมาณวันที่ 18 19 สิงหานี่ ฝนยังบ่ตกนะครับ ฝนบ่ตกก็ต้องเร่งปลูกนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวก็ปลูกหญ้าบ่ทันนะครับ ตอนแรกผมก็ปลูกแบบเรียงลำนะครับ เรียงลำ ก็เลยมาเปลี่ยนลองเป็นสับเบิ่งนะครับ เพราะว่าเรียงลำนี่กับสับนี่ หญ้าที่เกิดขึ้นมาจะแตกต่างกันนะครับ เพราะว่าผมทดลองเบิ่งนี่ หญ้าสับเป็นท่อนจะเกิดขึ้นมาจะแน่นกว่าเรียงลำนะครับ แต่ว่าสับนี่ ข้อเสียของสับก็คือ ท่อนพันธุ์จะแห้งไวนะครับ ถ้าเจอดินร้อนๆ อากาศร้อนๆ นะครับ จะแห้งนะครับ นี่ครับ ช่วงนี้สับนะครับ เดี๋ยวผมกำลังย่างหา เดี๋ยวผมสิขวดให้เบิ่งนะครับ หญ้าพื้นก็กำลังขึ้นนะครับ ขึ้นไว บ่ฮู้ว่าหญ้าสิเกิดทันบ่นะครับ ตรงนี้เป็นสับนะครับ สับเป็นท่อนนะครับ เวลาร้อนๆ นะครับ ช่วงที่ผมปลูกใหม่ๆ แดดแฮงนะครับ นี่ เห็นบ่พี่น้อง แห้งนะครับ เห็นบ่ นี่ สับเป็นท่อนนี่ผมว่าคือสิบ่ได้ดอกครับ ผมย้านได้ปลูกใหม่ นี่ แห้ง แห้งแกแดเลย เห็นบ่ครับ เนี่ย ผมก็เลยปลูกเบิ่งอยู่ประมาณเกือบจะ 10 แถวนะครับ ผมก็เลยเบิ่งแล้วก็เลยบ่คือนี่ครับ สงสัยเสียท่อนพันธุ์ถิ่มนี่นะ แห้ง แห้งตายเลยเนี่ย เห็นบ่ครับ ข้อเสียของมัน อันนี้มีติดเขียวอยู่บน เอาเสียบไว้ก่อน ตอนแรกปลูกนึกว่าฝนจะมาเร็วนะครับ ปรากฏว่าฝนบ่มานะครับ ส่วนพวกนี้บาดนี้ นี่พวกปลูกก่อนตัดนะครับ พวกนี้เป็นเรียงลำนะครับ เรียงลำก็บ่ตายครับ นี่ปลูกก่อนเลย ปลูกก่อนตัวตัดเป็นท่อนอีกนี่ครับ เรียงลำก็ยังมีใบ นี่พร้อมจะป่ง นี่นะครับ เพราะผมเบิ่งบ่คือ ผมก็เลยกลับมาเป็นเรียงลำคือเก่านะครับ เห็นบ่ เรียงลำบ่ตายครับ นี่ นี่ป่งออกมาล่ะ ปลูกก่อนเลย ปลูกมื้อแรกนะครับ ปลูกมื้อแรก ส่วนที่ตัดลำนะครับ ตัดเป็นท่อนน่ะ ปลูกมื้อที่สอง มื้อที่สามนะครับ ปลูกรุ่นพวกนี้อีก นี่ต้นนี้ขึ้นอีก เห็นไหมนะครับ พี่น้องท่านใดที่ปลูกหญ้าเนเปียร์นะครับ ที่ตัดเป็นท่อนนะครับ ก็ต้องเบิ่งความชื้นนำ ถ้าความชื้นแบบนี้ได้อยู่ครับ ถ้าความชื้นแบบนี้คือสิได้อยู่ แต่ว่าของผมเนี่ยช่วงนั้นมัน ดินข้างล่างก็ชื้นอยู่เด้ครับ แต่ว่าข้างบนทั้งเทิงนี่มันแห้ง มันถืกแดดช่วงนั้น ช่วงกลางเดือนสิงหาแดดแฮงนะครับ ฝนบ่ตกนะครับ ฝนบ่ตก นี่ครับ นี่กำลังโผล่ นี่ครับ แต่พวกที่ตัดลำนะครับ ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนนั่น เวลาเจอแดดแฮงๆ ก็จะลำแห้งนะครับ ลำแห้ง สงสัยแถวนี้ต้องได้ปลูกใหม่แล้วครับนี่ บ่น่าจะได้ เดี๋ยวผมกวดนี่จัก มีลำให้บ่ หายไปไสเนาะ สองมื้อมานี่ฝนก็เทลงมา แบบแฮงอยู่ครับ ช่วงเดือนสิงหานะครับ บ้านผมนี่ ยโสนี่ รู้สึกว่าฝนบ่ตกอยู่ก็ 20 มื้อแล้วครับ นี่ ตัวนี้บ่ฮู้ว่าจะได้บ่ อันนี้แห้งตายเรียบร้อย นี่ครับ ตายเรียบร้อย บ่เกิดแนวนี้ อันนี้พอได้ลุ้นต่ออยู่ครับ เสียบไว้ ถ้าบ่ได้อีหลีกะจั่งรื้อปลูกใหม่นะครับ สำหรับแถววางนี่ ตัดเป็นท่อนนี่ เปลืองเด้อครับพี่น้อง เปลืองกว่าเรียงลำนะครับ แล้วก็สู้แดดบ่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดขึ้นได้นั้น จะหนากว่านะครับ นี่มาเบิ่ง ผมปลูกพวกนี้เป็นหญ้าหวานนะครับ หญ้าหวานไว้ให้ตั๊กแตนนะครับ นี่ครับ สับลำแล้วก็เอาไขว้เป็นกากบาทนะครับ ก็จะขย้อนรอบแรกบ่ได้ตัดก็ยังหนานะครับ นี่ครับ พวกนี้ตัดนะครับ ตัดเป็นท่อนนะครับ นี่คือพอเบิ่งเวลามันขึ้นมา มาตัดเป็นท่อนนะครับ นี่ครับ ช่วงเหง้ามันจะแตก มันจะแตกเหง้าหลายนะครับ จะแตกเหง้าหลายกว่าเรียงลำนะครับ ถ้าเรียงลำมันจะขึ้นแบบนี้ครับ ส่วนมากจะขึ้นแบบนี้นะครับ นี่ ถ้าเรียงลำนะครับ ขึ้นแบบต้นเดียวเฮาก่อนนะครับ ครับ ท่านใดที่จะปลูกก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับ ระหว่างเรียงลำกับ อันนี้ นี่เรียงลำ เห็นบ่ครับ เดี๋ยวดึงขึ้นให้เบิ่ง นี่โป่งฮากยังบ่ตาย ปลูกก่อนยังบ่ตายเลยครับ นี่แทงฮากแล้วนะครับ แทงฮากพร้อมจะเกิดแล้วนะครับ ถ้าแม่นตัดท่อนนี่ตายครับ บ่เหลือนะครับ หญ้าพื้นก็กำลังขึ้น ถมไว้คือเก่าบัดนี้ ชีวิตของคนเลี้ยงงัวจั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ย ก็ต้องปลูกหญ้านะครับ ตอนแรกผมก็ว่าจะแบ่งเป็นโซนนะครับ แบ่งเป็นหญ้าเนเปียร์แหน่ เป็นไนแหน่ เป็นลูซี่ เป็นแพงโกลานะครับ เป็นหวายแดง ตอนแรกก็คิดไว้แบบนั้นนะครับ แต่ไปไปมาๆ นะครับ ทั้งหมดพื้นที่ที่ไถไว้นี่ครับ 5 ไร่เนี่ย ก็จะลงเนเปียร์เบิดเลยนะครับ จะลงเนเปียร์เบิดนะครับ เดี๋ยวเอาไว้คลิปต่อไปนะครับ ผมจะบอกให้ฟังว่าเป็นหยังคือต้องมาลงเนเปียร์นะครับ ด้วยเหตุและผลอันใดแน่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณท่านที่รับชมนะครับ และติดตามนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ